ครับเดี๋ยวพามาชมเว็บร้อยสิบไอคันนี้ จอดนะครับน้ำมันหยดรั่วซึมนะครับ มาหลายเดือนแล้ว ถ้าหมดน้ำมันหยดรั่วซึมหมด จากห้องเครื่องนะครับเครื่องนอกเครื่องพังแน่นอนนะครับเดี๋ยวถอดดูนะครับ เพราะว่ามันเยิ้มเปียกนี่หมดเลย ไม่รู้ใครจะขี่ไปชนอะไรยังไงมีโอกาสแคร้งแตกก็เป็นไปได้ ซีลแกนเกียร์ รั่วซึมก็เป็นไปได้เดี๋ยวจะถอดดู ซีลแกนสเตอร์ซีลกันน้ำมัน น็อตเบอร์แปดถอดเลย นี่ครับน็อตเบอร์แปดสองตัวนะครับ ให้เป็นความยาวเท่าเดิมนะครับบางคนไปหยิบน็อตเบอร์แปดแบบนี้นะครับจะมีความยาวสั้นต่างกันนะครับอาจจะทะลุแข้งทะลุได้นะครับ พยายามใช้ขนาดสเปคเดิมนะครับเดี๋ยวจะถอดสเตอร์ออกมาเป็นน็อตเบอร์สิบสองตัวนะครับ ถอดแป๊บหนึ่ง นี่นะครับทำการถอดน็อตเบอร์สิบออกมาสองตัวแล้วก็ถอด ตัวล็อกสเตอร์หน้านะครับ ออกมานะครับ ไหนเนาะ หาช่องดีๆนะครับ อ่าแล้วก็ถอดสเตอร์ออกมาเลย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับเนี่ยซีลกันน้ำมันนะครับเนี่ย รู้สึกว่ามี รอยโซ่ไปขูด ถลอกปอกเปิกหมดเลยนะครับแข็งร้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะล้างแล้วก็ถอดซีลตัวนี้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เอาพวก นี่นะครับแบบนี้ออกเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลย เศษ ตัวนี้ออกนะครับเนี่ย ทำปีเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่แท้นะครับของ Honda ราคาของแท้กับของธรรมดาก็ จะแตกต่างแตกต่างกันเยอะนะครับ ซีลน้ำมันตัวนี้นะครับก็จะเป็นนี่นะครับสิบเจ็ดคูณยี่สิบเก้าคูณห้านะครับ เราก็จะทำการถอดตัวเก่านะครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับเนี่ย เตรียมไว้แล้ว ครับ ผมก็จะใช้ไขควงนะครับจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็งัดซีลตัวเก่าออกนะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับก็ระวังขอบ มันถลอกปอกเปิกด้วยนะครับเป็นไปได้ก็งัดให้ดีนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวในก็ ติดอยู่นิดหน่อย บางเคสก็ออกมาทั้งทั้งชุดเลย ครับตรงนี้มันร้อนนะครับซีลยางตัวนี้อาจจะเสื่อมสภาพ การยืดหยุ่นไม่ดีแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ แกะซีลตัวใหม่เข้าไปนะครับค่อยๆเอาเข้านะครับ อย่าให้ซีล สึกหรอนะครับหาอะไรหุ้มดีๆนะครับหาพลาสติกอะไรก็ได้แล้วก็สวมเข้าไปนะครับล้างก่อน นี่ครับใช้แปรงใช้น้ำมันล้างเป่าให้ดีนะครับตรงที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็แกะซีลตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ ราคาก็จะสูงกว่าของธรรมดานิดหน่อยนะครับ ของ Honda นะครับ ชโลมจาระบีน้ำมันเครื่องนิดหน่อยนะครับ เพื่อ ให้มันเข้าง่ายๆนะครับ ซีลก็จะมีอยู่ด้วยกันสองหน้าครับ อันนี้ก็ชโลมจาระบีมาบางส่วนแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มไปนะครับ ผมจะเอาฝั่งนี้เข้าไปนะครับ เพื่อ กันน้ำมัน ไหลซึมหยดออกมานะครับ นี่ครับผมก็ใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ถ้าเป็นรถเก่าๆก็หากาว กาวบอลนะครับ กาวบอล ติดขอบรอบๆแล้วก็ค่อยๆ เอาเข้าไปแบบนิ่มๆนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปสุด ถ้าเป็นรถอาการหนักๆนะครับ ก็ใช้กาวบอลติดขอบ ขอบนอกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หาลูกบล็อกพอดีพอดีนะครับ ดันส่งเข้าไปนะครับ ดันส่งเข้าไป อันนี้ผมใช้ดามตัวทีนะครับเคาะๆรอบๆนะครับ ก็สนิทแล้วนะครับ อยู่ดีอยู่แน่นแล้ว ก็ประกอบสเตอร์ ก็ฝาครอบสเตอร์หน้า ใส่โซ่ใส่อะไร ให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เป็นอันเสร็จ แล้วก็เช็คซีลแกนเกียร์ด้วยนะครับ ถ้ามันรั่วมันหยดมันซึมก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ ยังดีอยู่ เปลี่ยนแค่สเตอร์หน้านะครับ ซีลสเตอร์หน้า แกนสเตอร์หน้า ซีลกันน้ำมันนะครับ เดี๋ยวประกอบชุดนี้เข้าไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ หน้าตรงนี้จะมีร่องนะครับ ใครจะเอาจาระบีนะครับ จาระบีทนความร้อน ไป ไปใส่ด้วยก็ได้นะครับ เผื่อที่เพลามันทำงานนะครับ มันจะฉ่ำนะครับ ฉ่ำแล้วก็ไม่แห้งนะครับ ถนอม ถนอมไม่ให้ซีลมัน มันแห้งเกินเกินไปนะครับ จะพอดีพอดีนะครับ อ่าทำการล็อก แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ สองตัวนี้ แล้วก็ปิดฝาครอบ ลูกยางตัวนี้ก็หมดสภาพแล้วครับเนี่ย หมดอายุการใช้งานแล้ว ก็ปิดฝาครอบ อันนี้ซึมเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าหยดไปเรื่อยๆนะครับ ก็หมด ซีลราคาแค่ สามถึงสี่สิบ บาทนะครับ แบบธรรมดานะครับ กับมันหยดรั่วซึมแล้วก็เครื่องน็อก หมดเยอะนะครับ หมดเยอะนะครับเป็นหลักพันนะครับ ถ้าเครื่องพังเครื่องน็อกมานะครับ บางคันก็ห้าพันบางคันก็สองสามพันนะครับ แล้วแต่ นะครับ หนักเบานะครับ นี่นะครับซีล ราคาไม่กี่บาทนะครับ เปลี่ยนทิ้งเลย หมายเลขเบอร์นะครับ สิบเจ็ดคูณยี่สิบเก้าคูณห้าเนี่ยนะครับ สิบเจ็ด ก็คือรูด้านในนี่นะครับ ส่วน ยี่สิบเก้า นี่ครับคือความ กว้างของ ระหว่างขอบนอกนี่นะครับ ขอบนอก นะครับ ส่วนความ คูณห้านะครับก็คือความหนานะครับ ความหนาด้านข้างนะครับ รูในนะครับ แล้วก็ขอบนอก แล้วก็ความกว้างนะครับ สิบเจ็ดคูณยี่สิบเก้าคูณห้านะครับเนี่ย ซีลตัวนี้พังละ เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจบงาน